สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับ วันนี้นะครับผมขอตามติดกระแสหน่อย เราจะมาพูดถึง NFT กันนะครับ พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ามีรูปภาพที่ชื่อว่า CryptoPunk รูปเดียวที่สามารถดาวน์โหลดบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เป็นรูปทั่วๆไปเลย ซึ่งทำเงินได้มากกว่า 227 ล้านบาท หรือ 7.58 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเจ้าของโปรเจกต์นี้มีมากกว่า 10,000 รูป คิดดูเป็นมูลค่าจะมหาศาลแค่ไหน นี่คือโอกาสและโลกใหม่สำหรับทุกคนจริงๆ ที่อยู่ในตลาด NFT แต่ก่อนไปดูว่า CryptoPunk มันคืออะไรนะครับ เราต้องเข้าใจตัว NFT ก่อน หากใครยังไม่รู้นะครับว่าตัว NFT คืออะไร วันนี้นะครับเราจะมาแชร์ให้ฟังเลยนะครับว่า NFT คืออะไร ก่อนอื่นเลยคำย่อของ NFT คือ Non Fungible Token คือเหรียญดิจิทัลรูปแบบหนึ่งที่มีความเฉพาะตัวไม่สามารถ ทดแทนหรือแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นใด วางตัวเองอยู่บนบล็อกเชน แพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งตัว NFT เนี่ยจริงๆแล้วมันมา disrupt วงการมากๆ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยก่อนโควิดเนาะ เศรษฐีทั่วโลกแล้วก็คนที่ถือเงินเนี่ยเขาก็จะลงทุนในแน่นอนครับ ลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุน ลงทุนใน เงินตราต่างประเทศ แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ภาพศิลปะต่างๆ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักงานศิลปะชื่อดังอย่างเช่น The Mona Lisa ลองคิดดูสิครับว่าภาพของโมนาลิซาแล้วก็ภาพของภาพวาดเก่าๆที่ ดึกดำบรรพ์ที่ขลังที่มีชื่อเสียงเนี่ยภาพพวกนั้นนะครับมีมูลค่าสูงมากๆ แต่ตอนนี้ครับในยุคใหม่เนี่ย ภาพต่างๆเหล่านั้นมูลค่าของภาพนั้นเทียบไม่ได้เลยกับภาพหรือ artwork NFT ที่เกิดขึ้นในตลาดณตอนนี้ ถามว่าทำไม NFT ถึงกลายเป็นสิ่งที่ ฮิตขึ้นมา NFT เป็นเหมือนกับเป็นการให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเอาคริปโตเคอเรนซีของเขาเปลี่ยนไปเป็นอะไรบางอย่างที่เขาเคลมได้ว่าอันเนี้ยเป็น artwork ของเขา สมมุติว่าผมอยากจะซื้อ NFT เป็นภาพเอาตัวอย่างว่าสมมติอะไรดีครับเป็นภาพการ์ตูนของ ลูกของผมแล้วกันครับเป็นภาพการ์ตูนเจมี่ ถ้าผมทำเป็น NFT ของผมเองเจมี่อันนี้โอเคผมเอาลงไปในอินเทอร์เน็ตคนสามารถแคปหน้าจอสามารถเซฟรูปสามารถอะไรไปทำอะไรก็ได้แต่เจ้าของตัวกรรมสิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นของผมซึ่งอันนี้ครับคือสิ่งที่มันทำให้งานต่างๆพวกนี้มันถึงมีมูลค่ามากๆแล้วข้อดีคือว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเศรษฐีที่ถือเงินจำนวนมากอยู่ทั่วโลกเขาก็พยายามที่จะหาช่องทางใหม่ๆที่จะลงทุนเพื่อจะสร้าง wealth หรือพยายาม grow wealth ของเขาไปได้เรื่อยๆ และอันนี้เป็นเหตุผลทำไม หลังจากที่คนทั่วโลกไม่สามารถเดินทางได้ ไม่สามารถเดินไปดูงานศิลปะ ไม่สามารถเดินทางกันข้ามประเทศได้เนี่ยแหละครับก็เลยเป็น opportunity ของการคิดค้นตัว NFT ขึ้นมา ซึ่งตัว NFT สามารถจะทำได้เป็นหลากหลาย format ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ เป็นภาพถ่าย เป็นงานวิดีโอ เป็นไฟล์ GIF เป็นเพลงดนตรี ทุกอย่างสามารถที่จะสร้างออกมาเป็น NFT ได้ ซึ่ง มูลค่าของ NFT อันนี้คือจุดโหดครับ มูลค่าของ NFT เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความถูกใจและความพึงพอใจระหว่างของเจ้าของผลงานและผู้ซื้อผลงานนั้นๆ แปลว่าถ้าผลงานอันไหนที่ถูกใจคน ไม่ว่าจะแพงเท่าไหร่เราสามารถจะเรียกราคานั้นได้ สมมุติว่าผมวาดการ์ตูนออกมา เอาแบบ ที่ดูเหมือนจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยครับ แต่ว่าสำหรับผมผมบอกว่าอันเนี้ยไอเดียของผมหนึ่งไอเดียเนี่ยมีค่า 1 ล้านบาท แล้วผมจะขาย 1 ล้านเนี่ยถ้าใครเห็นตรงกับผมเขาก็สามารถจะซื้อได้ทันที ข้อดีคือตัว NFT ตัวนี้เนี่ย มันสร้างเขาเรียกอะไรครับ สร้างโอกาสให้นักดนตรีให้นักวาดภาพ แล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของงานศิลปะเนี่ยสามารถที่จะ เติบโตแล้วก็สามารถที่จะเอาผลงานของเขาไปสู่โลกของเขา แล้วก็รวมทั้งการสร้างรายได้ใหม่ๆ จากการขายให้คนทั่วโลกได้ ข้อเสียก็คือว่าแน่นอนครับ บางทีบางคนที่คุ้นเคยกับการที่ว่าโอ้โหฉันซื้องานศิลปะ อันนี้เป็นงานศิลปะของฉัน มันก็ควรจะอยู่กับฉัน ตัว NFT เนี่ยมันสามารถที่จะ Copy มันสามารถจะดาวน์โหลดได้อะไรไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกรรมสิทธิ์คนนั้นน่ะมันจะอยู่กับเรา และในบาง NFT นะครับ คนที่ซื้อตัวกรรมสิทธิ์นั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการดาวน์โหลดไป เขาสามารถที่จะคิดตังค์ต่อดาวน์โหลดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เกิดขึ้นมา คราวนี้เรามางงว่า คราวนี้เรามาย้อนกลับมาในว่าแล้ว CryptoPunk คืออะไรครับ โปรเจกต์รูปภาพหน้าคนชาย 6,039 คน หญิง 3,840 คน ซอมบี้ลิงเอเลี่ยนขนาด 24คูณ24 พิกเซลที่ถูกสร้างด้วยอัลกอริทึมและมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ 10,000 รูป ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยจะมีหน้าตาไม่ซ้ำกันเลย CryptoPunk ถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์แรก ๆ ของ NFT ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ในปี 2017 โดย Larva Labs และในปัจจุบัน รูปภาพทั้งหมดมีมูลค่ารวมมากกว่า 707.87 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย 3 รูปภาพที่แพงที่สุด เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะครับ จะมีภาพนี้ มีภาพนี้ และก็ภาพนี้นะครับ ก็บทสรุปง่ายๆนะครับ แม้ในปัจจุบันการขายรูปภาพใน NFT จะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอีกต่อไปในกลุ่ม คนที่สนใจในการลงทุนนะครับ แต่ถือว่าได้แต่ CryptoPunk ถือว่าเป็นโปรเจกต์แรก ๆ ที่วางขายและสร้างแรงบันดาลใจให้งานอื่นๆ งอกงามออกมาจากงานแรกของ CryptoPunk นะครับ คราวนี้คำถามที่คนทั่วไปจะถามว่า วางขายรูปภาพ NFT แล้วยังสามารถดาวน์โหลดทั่วไปได้อีกไหมคำตอบก็คือว่ายังทำได้นะครับ ใครใครๆก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ save as ดาวน์โหลดรูปบนนั้นได้ แต่ไม่มีสิทธิ์นะครับสิทธิ์จุดสำคัญเลยคือสิทธิ์ว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์นั้น การเป็นเจ้าของของผลงานชิ้นนั้น และเป็นการเป็นเจ้าของเหรียญโทเค็นผลงานชิ้นชิ้นนั้นบนบล็อกเชนจึงเปรียบได้ว่า NFT คือของสะสมที่มีคุณค่าทางจิตใจ และยังเอาไว้เก็งกำไรในอนาคตได้อีกด้วย ดังนั้นในมุมมองของนักลงทุนนะครับหนึ่งเลยคือเป็นคุณค่าทางจิตใจว่าเรามีอะไรที่เราเคลมได้ว่าอันเนี้ยเป็นของเราจริงๆสองคือมันเป็นอะไรที่เราสามารถ จะอวดทั่วโลกได้เลย อย่าลืมนะครับงานศิลปะเราวางไว้ที่บ้านเราไม่มีใครเห็น แต่ NFT มันอาจจะเป็นงานศิลปะเป็นภาพวาดอะไรอยู่บนอินเทอร์เน็ต จะมีบอกเลยนะครับว่าไอ้สิทธิ์อันเนี้ยเป็นของเราถ้าเราเป็นเจ้าของมัน นะครับก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกสนานนะครับ ใครได้มีโอกาสซื้อ NFT บ้างแล้ว ใครลงทุนในบล็อกเชนใน หรือว่าลงทุนในคริปโตบ้าง ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะซื้อมากหรือน้อยกันไปบ้างแล้วล่ะครับ ก็ยังไงมาแชร์กันมาคุยกันได้ อยากได้ความรู้ตรงไหน เพิ่มเติมก็มาแชร์กันได้นะครับ ติดตามชมรายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับ เรามีเรื่องตื่นเต้นที่รอคุณอยู่อีกมากมายในแผนการของพวกเรานะครับ แล้วเจอกันใน episode หน้าครับ บ๊ายบาย